ภาพจำเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยมักเชื่อมโยงกับอาหารไทย เรือนไทย ภาษาไทยกลาง การแต่งกายแบบไทย พอพูดถึงชุดไทยก็จะนึกถึงยุคโบราณอยุธยา ภาพยนตร์ละคร การจัดการแสดงต่างๆ เน้นนุ่งซิ่น นุ่งโจงห่มสบาย ยิ้มสยาม กลายเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทย ผิดไหม ไม่ผิด แต่ยังไม่ถูกทั้งหมด ชาติไทยมีประชากรที่หลากหลาย คนไทยแต่ละคนก็มีความหลากหลายในตนเอง ความเป็นไทยมิได้มีหนึ่งเดียว ความหลากหลายที่งดงามนี้ เป็นเหมือนแสงเรืองรองในพื้นที่ต่างๆทั่วไทย แต่บางแห่งถูกทำให้ริบหรี่ลงด้วยเหตุผลนานาประการ สุวิชาญพัฒนาไพรวัน เป็นนักดนตรีปกากยอ ก่อตั้งมูลนิธิภูมิปัญญาชาติพันธุ์ ขับเคลื่อนประเด็นสิ่งแวดล้อม ป่าชุมชน และสืบสานองค์ความรู้ภูมิปัญญากลุ่มชาติพันธุ์
ในกลไกในพื้นที่เนี่ยมันต้องมีการยกระดับเป็นกลไกกลางขึ้นมา ทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะนำไปสู่ยุทธศาสตร์ พี่น้องชุมชนชาติพันธุ์กลายเป็นผู้เปราะบางทางสังคมทันทีเลย ถ้าเราอยู่ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเราจะกลายเป็นผู้มีศักยภาพในสังคม มีความมั่นคงและมีศักยภาพที่จะที่จะทำให้คนมาเรียนรู้กับเรา
ชนพื้นเมืองเป็นประชากรที่อาศัยอยู่ในโลกนี้ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน มีภาษา สี่พัน กว่าภาษา ประมาณ สองในสาม อาศัยอยู่ในทวีปเอเชีย ในประเทศไทยมี เจ็ดสิบ กว่ากลุ่มชาติพันธุ์ภาษากระจายอยู่ในส่วนต่างๆของประเทศ มีทั้งกลุ่มคนดั้งเดิมที่อยู่มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์และที่เคลื่อนย้ายอพยพมาหลายละลอก กลุ่มชาติพันธุ์หมายถึงกลุ่มชนที่มีวัฒนธรรมและภาษาพูดของตนเอง วัฒนธรรมไม่อยู่นิ่งตายตัว จากการปฏิสัมพันธ์ข้ามกลุ่มชาติพันธุ์ การอพยพย้ายถิ่นเป็นต้น แผ่นดินนี้เป็นเส้นทางของคนจากอาหรับ อินเดีย พม่า จีน ลาว เวียดนาม เขมร มาเลเซีย หมู่เกาะต่างๆ ติดต่อค้าขาย สัมพันธ์กันมาแต่โบราณ สืบย้อนไปนับพันปี
สังคมไทยมีลักษณะที่เป็นสังคมของพหุวัฒนธรรม
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จตุพลคำปวนสาย นักวิชาการ ซึ่งศึกษาด้านการเคลื่อนย้ายประชากรไทย โดยวิเคราะห์จาก ดี เอ็น เอ โบราณ และ ดี เอ็น เอ คนไทยปัจจุบัน เทคโนโลยีสมัยใหม่ และประวัติศาสตร์โบราณคดี ทำให้ได้ข้อมูลประชากรในประเทศไทยชัดเจนขึ้นมาก
ในการศึกษาลักษณะหลักฐานทางพันธุศาสตร์นะครับหรือว่าการใช้ ดี เอ็น เอ เนาะก็จะสามารถที่จะยืนยันได้ว่าตัวสังคมไทยเนี่ยครับมีความเป็นพหุสังคมก็คือประกอบขึ้นด้วยกลุ่มชนเนี่ยที่มีความหลากหลายของผู้คนที่เข้ามาอยู่รวมกัน อย่างในการศึกษาของตัว ดี เอ็น เอ เองเนี่ยสามารถสืบกลับไปถึงกำเนิดของมนุษยชาติได้นะครับกำเนิดของมนุษยชาติเนี่ยหลักฐาน ดี เอ็น เอ มักจะยืนยันตรงกันว่ามนุษยชาติเนี่ยเกิดขึ้นที่ทวีปแอฟริกาเมื่อประมาณแสนถึงแสนห้าหมื่นปีก่อนนะครับแล้วเชื้อสายเนี้ย ก็ถูกถ่ายทอดมาจนถึงคนปัจจุบันมันก็จะมีการศึกษาใน ดี เอ็น เอ ที่เป็นกลุ่ม ดี เอ็น เอ โบราณนะครับมันก็จะเป็นกลุ่มประชากรที่ เป็นกระดูกเก่าๆเนาะแล้วเขาก็เอามาศึกษาอย่างเงี้ยครับก็จะสามารถที่จะสกัด ดี เอ็น เอ ได้แล้วก็เอามาศึกษาเขาก็จะเป็นตัวแทนของคนที่อยู่ในยุคนั้นซึ่งเราก็จะเจอภาพว่ามีความก้ำกึ่งกันอยู่ระหว่างสองตระกูลภาษาก็คือตระกูลภาษาที่เป็นออสโตรเอเชียติกที่เป็นกลุ่มประชากรดั้งเดิมที่อยู่ในพื้นที่มาก่อนนี่นะครับกับกลุ่มประชากรที่พูดภาษาตระกูลไทยกระไดซึ่งเป็นกลุ่มที่อพยพลงมาจากตอนใต้ของประเทศจีนนะครับในช่วงประมาณสัก หนึ่งพัน ถึง สองพัน ปีก่อนครับ
การศึกษา ดี เอ็น เอ โครงกระดูกมนุษย์โบราณเมื่อหลายพันปีก่อน พบว่าเป็น ดี เอ็น เอ ใกล้เคียงกับคนปัจจุบัน กลุ่มชาติพันธุ์ที่พูดภาษาออสโตรเอเชียติก คือมอญโบราณ เขมรโบราณ แสดงว่ากลุ่มคนเหล่านี้คงอยู่ที่นี่ต่อเนื่องมานานแล้ว และต่อมามีคนที่พูดภาษาตระกูลไทยกระไดเคลื่อนย้ายเข้ามา
พหุสังคมอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะในยุคปัจจุบันเท่านั้น คนเราที่มีความหลากหลายในเชิงพันธุกรรมเนี่ยอาจจะอยู่ร่วมกันมาแล้วตั้งแต่อดีตนะครับ เพราะฉะนั้นพหุสังคมอาจจะเกิดมาตั้งแต่อดีตแล้วก็ได้ครับ
ผลการศึกษา ดี เอ็น เอ สอดคล้องกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์โบราณคดีเกี่ยวกับชนเผ่าดั้งเดิมและคนที่มีความสัมพันธ์ผ่านการค้าและการเคลื่อนย้ายคนทางใต้มีทั้งคนท้องถิ่นดั้งเดิมคือชาวเลซึ่งแท้จริงคือชนเผ่าพื้นเมืองมอแกนมอแกลนอุรักลาโว อาศัยอยู่ในทะเลอันดามันและหมู่เกาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คนมานิในภาคใต้ มีร่องรอยคนที่เดินทางจากอินเดียอาหรับและคนจีนที่เดินทางทางทะเลบางส่วนตั้งรกรากสืบสายต่อมา คาบสมุทรทางใต้เป็นเส้นทางเดินเรือทะเลอินเดียและทะเลจีนใต้มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายคือเมื่อพันสองพันปีก่อน มีหลักฐานคือการตั้งถิ่นฐานเมืองโบราณโบราณสถานและข้าวของจำนวนมาก ภาคกลางเคยเป็นแหล่งอยู่อาศัยของคนมอญยุคทวาราวดีและเขมรโบราณ มีความสัมพันธ์ต่อเนื่องไปทางอีสานใต้เชื่อมถึงอาณาจักรโบราณในกัมพูชา จังหวัดในภาคกลางมีการติดต่อค้าขายกับจีนทางทะเลโดยเฉพาะในช่วงอาณาจักรอยุธยา คนชาติพันธุ์ต่างๆในอีสานตอนบนมีความสัมพันธ์และเคลื่อนย้ายข้ามโขงซึ่งเป็นพื้นที่หาอยู่หากินข้ามไปมาในสมัยที่ยังไม่มีรัฐชาติ คนภาคเหนือ ติดต่อกับพม่าและจีนซึ่งส่วนใหญ่เป็นจีนแบบไทยลื้อสิบสองปันนา มีประวัติศาสตร์ยาวนานมีหลักฐานคือบันทึกของจีนว่าล้านนาติดต่อกับอาณาจักรจีนผ่านทางสิบสองปันนาเมื่อเกือบพันปีก่อน
คนเหนือจะเป็นกลุ่มคนที่มีความสัมพันธ์กับกลุ่มคนทางตอนใต้ของประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะเป็นการรับเอาตัว ดี เอ็น เอ เนี่ยของกลุ่มประชากรที่พูดภาษาตระกูลไทยกระไดจากตอนใต้ของประเทศจีนเนี่ยมาค่อนข้างเยอะ ในขณะที่ทางอีสานเองเนี่ยเนาะก็ จะมีการผสมผสานระหว่างกลุ่มประชากรที่พูดภาษาตระกูลไทยเนี่ยกับกลุ่มภาษาตระกูลออสโตรเอเชียติกซึ่งเป็นกลุ่มชนเดิมที่อยู่ในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมาก่อนที่คนไทยจะอพยพลงมาเนี่ยนะครับทางภาคกลางกับภาคใต้เนี่ยครับจะมีปัจจัยของกลุ่มคนที่พูดภาษาออสโตรเอเชียติกโดยเฉพาะกลุ่มคนมอญซึ่งอย่างที่เราทราบนะครับว่ากลุ่มคนมอญเนี่ยจะเป็นกลุ่มประชากรพื้นถิ่นที่อยู่ที่นี่มาก่อนนะครับก็อย่างมีอาณาจักรทวารวดีที่สร้างขึ้นในยุคในภาคกลางของครอบคลุมพื้นที่ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยภาพที่เราเจอล่าสุดเนี่ยก็คือมีการผสมผสานของเชื้อสายจากอนุทวีปอินเดียนะครับซึ่งก็คือกลุ่มคนจากอินเดียเนี่ยเนาะแล้วก็เข้ามาอาจจะมีการติดต่อค้าขายกันนะครับในช่วงประมาณ หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันนิเนี่ยเป็นกลุ่มที่เป็นเก็บของป่าล่าสัตว์อยู่มาดั้งเดิมในพื้นที่มาตั้งนานมากแล้วซึ่งกลุ่มนี้เองเนี่ย ดี เอ็น เอ ของเขาเองอะครับก็จะมีความแตกต่างไปจากกลุ่มชนที่เป็นคนภาคใต้ณปัจจุบัน
จากเมืองหรือนครรัฐแรกเริ่ม เติบโตเป็นอาณาจักร รวบรวมคนหลากหลายเข้าใต้การปกครอง เพื่อเป็นแรงงาน เท่ากับยิ่งเติมความหลากหลายของชาติพันธุ์ในแผ่นดิน คนชาติพันธุ์ต่างๆ ไทยยวนลาวพวนลาวเวียงลาวคลั่งไทยดำ เป็นต้น เป็นชาวอะไรคะ
ลาวคลั่งค่ะ
จากที่ไหนคะ
นครสวรรค์ค่ะ
สมัยโบราณ คนแต่ละชาติพันธุ์อยู่กันเป็นกลุ่มก้อน แต่ก็ติดต่อสัมพันธ์ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าและทรัพยากร ค่อยๆรับและให้วัฒนธรรมซึ่งกันและกัน
ตัวว่าหางช้างเครื่องรางปัดเป่าปัดรังควาน
ส่งเอามาแลกกับข้าวข้าวปกติเราเข้าก็เป็นราคาต้นทุน
สังคมพหุวัฒนธรรมจึงมีทั้งลักษณะที่เหมือนและแตกต่างกันไปอย่างหลากหลาย หากต่างฝ่ายต่างมีความเข้าใจและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ความคับข้องใจหรือความขัดแย้งก็จะไม่ทวีคูณและอยู่ร่วมกันได้
เปรียบเทียบกับประเทศอื่นแล้วชนเผ่าพื้นเมืองประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะก้าวหน้าไม่แพ้ชนเผ่าพื้นเมืองหลายๆประเทศนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมเรามีสภาชนเผ่าพื้นเมืองในประเทศไทยและมีเรามีเครือข่ายเผ่าของแต่ละเผ่า เรามีโครงสร้างเรามีกลไกในการจัดการตัวเองทั้งในระดับเผ่าและในระดับรวมกันที่เป็นในระดับเครือข่ายเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นความก้าวหน้านะครับผมแล้วก็ แต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องชมประเทศไทยอย่างหนึ่งว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ได้มีเรื่องของการนำร่อง สำหรับผมมันเป็นมันเป็นมติครม.ทดลองนะสำหรับผมทดลองสำหรับหน่วยงานภาครัฐแต่ว่าสำหรับภาคประชาสังคมเราเราจริงจังมากนะครับผมก็คือมติครม.
สองมิยอห้าสามของชาวเลกับสามสิงหาห้าสามของชาวกะเหรี่ยง
เราไม่ได้มองว่ากลุ่มชาติพันธุ์ชนพื้นเมืองเป็นปัญหาแล้ว เพราะว่ามติครม.พูดถึงการฟื้นฟูวิถีชีวิต นั่นหมายถึงเรามองต้นทุนที่เป็นชีวิตว่าทำภาษา
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมลอรุโณทัย ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยสังคมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นักวิจัยวิชาการมนุษยวิทยาชนเผ่า ชนพื้นเมือง และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ
หัวใจอีกส่วนหนึ่งของมติครม.คือการพูดถึง พื้นที่วัฒนธรรมพิเศษ เมื่อเรามีวิธีคิดมีโครงสร้างที่แบ่งผู้คน เพราะว่าเราต้องการที่จะสร้างความเป็นรัฐชาติ ความเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งก็ดีนะคะ แต่การที่เรามีโครงสร้างแบบนี้เนี่ยระบบการศึกษาที่เป็นระบบเดียว ระบบส่วนกลางเนี่ยมันทำให้เราหลงลืมความเป็นพหุวัฒนธรรม ความเป็นพหุภาษา อันนี้เป็นส่วนที่เรามองข้ามความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมทางด้านภาษา แล้วพอมันค่อยๆหายไปเนี่ยเราก็เพิ่งรู้คุณค่า กะเหรี่ยงเนี่ยก็มีวิถีไร่หมุนเวียน ซึ่งถูกเข้าใจผิดว่าเป็นไร่เลื่อนลอย เนื่องจากในการทำเนี่ยก็ต้องมีการถางพื้นที่เพื่อที่เขาจะได้ปลูกข้าวไร่ อันนี้ความเข้าใจผิดของสังคมใหญ่รวมทั้งเมื่อมันก่อร่างสร้างตัวเป็นโครงสร้างในเชิงกฎหมาย เรื่องการอนุรักษ์เนี่ยเห็นว่ามันทำลายพื้นที่สีเขียว มันก็เลยทำให้ไร่หมุนเวียนกลายเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ทั้งๆที่ไร่หมุนเวียนเนี่ยจริงๆเรามองเห็นเหมือนเป็นยอดภูเขาน้ำแข็ง ข้างล่างเนี่ยมันเป็นราก มันเป็นสิ่งที่ใหญ่โต เป็นปรัชญา เป็นเบื้องหลัง เป็นคุณค่า เป็นความอุดมสมบูรณ์ เป็นความมั่นคงทางอาหาร เป็นการเกื้อกูลกันระหว่างวิถีชีวิตคนกับวิถีธรรมชาติ ซึ่งขณะที่ถ้าชาวกะเหรี่ยงเขายังมีไร่หมุนเวียนที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยเขาก็จะรักษาพื้นที่ส่วนกลางไว้ แล้วมีการเจรจา มีการเอื้อเฟื้อในชุมชนเพราะฉะนั้นความเป็นชุมชนมันเกิด ความเป็นกลุ่มก้อนมันเกิด แล้วความเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยมันไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลัง
มีชนเผ่าพื้นเมืองในโลกนี้จำนวนมาก ดินแดนที่อาศัยอยู่มักถูกจัดสรร ขาย ให้เช่า ทำสัมปทาน เพื่อผลประโยชน์
ด้านนี้มันจะมีขอบนาแล้วก็บนรั้ว
ชนเผ่าพื้นเมืองได้รับผลกระทบ เช่นถูกโยกย้ายออกจากดินแดนดั้งเดิม เผชิญกับความรุนแรง เมื่อพยายามปกป้องดินแดนที่อยู่อาศัย นอกจากมีอัตลักษณ์และมีความฝัน ในโลกปัจจุบัน คนรุ่นใหม่สื่อสารเรื่องราวของตนสู่สาธารณะมากขึ้น ผ่านโลกดิจิทัลสมัยใหม่ หลายคนเป็นเน็ตไอดอลชนเผ่า ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในชุมชน ท่ามกลางข้อจำกัดในเรื่องที่ดินที่ทำกิน และปัญหาแรงเสียดทานอคติต่างๆ
เวลาที่เราทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยค่ะ TikTok อะไรเงี้ยเราเรานึกถึงความเป็นอัตลักษณ์ของม้งยังไง
คำพูดขึ้นต้นเวลาทักทายก็จะใช้ภาษาตัวเองเลยค่ะ ก็คืออมช่องพาผงมีหมูค่ากุนิโกแกก็คือถึงแม้เราจะไม่ได้ใส่ชุดกะเหรี่ยงแต่ว่าเราก็มีคำนี้สอดแทรกเข้าไปในคลิป
หนูอาจจะไม่ได้แต่งกายเป็นชุดม้งมาหรือว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใส่แล้ว แต่ว่าถึงเทศกาลหรือว่าบางโอกาส หนูก็ยังแต่งตัวเหมือนเดิม แล้วก็ภาษาหนูก็ไม่ได้แบบพูดภาษาไทยตลอดเลย หนูก็ยังคงใช้ภาษาม้งเหมือนเดิมค่ะ
พ่อก็คือไม่ค่อยเห็นด้วยค่ะ พ่อมองว่ามันเป็นการไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอหนูเริ่มมีผู้ติดตามเยอะขึ้น แล้วก็มีงานเข้ามาอ่ารีวิวนิดหน่อยค่ะ แล้วก็อย่างเช่นมีงานในวันนี้ค่ะ ก็คือพ่อก็เริ่มอาจจะยอมรับขึ้นค่ะ
ผมต้องการนำเสียงเล็กๆ เสียงเล็กน้อยเสียงของคนไร้พลังเหล่านี้ให้มันมันมันส่งเข้าไปให้กับคนได้รับรู้คนได้รับฟัง อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นพื้นที่การเรียนรู้ใหม่และเป็นพื้นที่การสื่อสาร และผมว่าอันนี้แหละมันเป็นพื้นที่ในการถอนหรือถอน มายาคติเดิมๆหรือถอนการรับรู้เดิมๆและสร้าง การรับรู้ใหม่สร้างข้อมูลใหม่ เพื่อที่จะทำให้เราได้เรียนรู้ว่า จริงๆแล้วเราคือคนบ้านเดียวกันจริงๆแล้วเราคือคนสังคมเดียวกันแต่มันคือความหลากหลายและนี่นี่ไงครับคุณค่าของความหลากหลายคือมันคือความร่ำรวยของสังคมเราและนี่ไงครับมันไม่ใช่ภัยนะ มันไม่มีพิษมีภัยแต่มันมีคุณค่าและมันมีคุณค่ามูลค่าที่จะที่จะทำให้สังคมเราเนี่ยขับเคลื่อนได้
แล้วก็ถ้ามีพื้นที่ว่าทำบางส่วนอย่างเช่นชาวเลอยู่กับทะเลแล้วก็ไม่ได้ใช้เรือขนาดใหญ่ไม่ได้ใช้เครื่องมือที่ทำลายล้างหรือชาวกะเหรี่ยงที่อยู่กับป่าแล้วสามารถจะทำไร่หมุนเวียนโดยที่ไม่ได้ถางเตียน ทำเป็นพื้นที่เชิงเดี่ยวหรือทำเป็นใช้ปุ๋ยใช้ยาเนี่ยก็ควรจะมีสิทธิ์ที่จะรักษาแล้วก็อยู่ร่วมกับทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนเรากำลังพยายามหวนคืนแล้วก็หาทางเลือกให้คนกลุ่มต่างๆเหล่านี้ที่เป็นกลุ่มเล็กน้อยแล้วก็ไม่ค่อยมีสิทธิ์มีเสียงค่ะ
กฎหมายหลายหลาย หลายข้อหลายประเด็นที่มันไม่สอดคล้องกับวิถีชาติพันธุ์ของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นกฎหมายที่ดินและการจัดการทรัพยากรอันนี้ไม่สอดคล้องกับวิถีชาติพันธุ์เราแน่ๆ กฎหมายเรื่องว่าด้วยเรื่องการศึกษาก็เหมือนกัน กฎหมายว่าด้วยเรื่องสัญชาติ อะไรพวกนี้ อันนี้ก็ไม่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของเราเราจะทำอย่างไรที่ มันจะมีกฎหมายบางอย่างที่มาคุ้มครองความปลอดภัยของเรา ให้เรามีความมั่นคงทางวิถีวัฒนธรรมของเราแล้วอย่าลืมว่าพรบตรงนี้ที่เป็นความหวังเนี่ยเราไม่ต้องการสิทธิพิเศษเหนือคนอื่นนะ แต่เราต้องการให้กฎหมายฉบับนี้มาทำให้ช่องโหว่ช่องว่างทางสิทธิทางความเป็นมนุษย์ของเราที่มันมีเหล่านี้ ให้มันลดลง ให้มันเท่าเทียมกับคนอื่นเราต้องการให้ สิทธิของเราเท่ากับคนอื่นเราไม่ต้องการมากกว่าคนอื่น
ชนเผ่า ชนเผ่า ภาษาแม่
ประเทศไทยเต็มไปด้วยผู้คนอันหลากหลายตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน
สิ่งหนึ่งที่เราคงต้องยอมรับก็คือว่าประเทศเราไม่ได้เกิดขึ้นจากรากเหง้าแค่หนึ่งเดียวนะครับด้วยประวัติศาสตร์ข้อมูลทาง ดี เอ็น เอ เองก็ตามเนี่ยครับได้แสดงให้เห็นว่าประเทศเรามีความหลากหลายของผู้คนนะครับอยู่ในประเทศเราเนี่ยแต่ก็สามารถที่จะเข้ามาอยู่ร่วมกันได้นะครับและนั่นรวมทั้งการมีความหลากหลายของตัว ดี เอ็น เอ ในแต่ละบุคคลที่เกิดขึ้นจากการผสมผสานทางพันธุกรรมนะครับการยอมรับในความหลากหลายตัวนี้แล้วแสดงออกมาในเชิงของอัตลักษณ์ที่ปรากฏออกมาไม่ว่าจะเป็นภาษาพูดการแต่งกายหรือวัฒนธรรมประเพณีต่างๆเหล่านี้นะครับจะทำให้เราเห็นซึ่งความงามของตัวความหลากหลายที่เกิดขึ้นในประชากรในประเทศเราครับ
เราคงหวังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงข้ามคืนไม่ได้ จริงๆสถาบันวิจัยสังคมที่ทำงานอยู่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในภาคีที่ผลักดันเรื่องป่าชุมชน เราก็เห็นว่ามัน สี่สิบ ปีที่แล้วอ่ะเกิดจากงานวิจัยเกิดจากการลงชุมชนแล้วค่อยๆผลักขึ้นมา เพราะฉะนั้นแนวทางในอนาคตเนี่ยเราก็คงจะต้องใจเย็นกับมัน เราจะสร้างจากข้างล่างขึ้นบนได้ยังไง อย่างน้อยตอนนี้เรายังมีความหวังว่าชุมชนเริ่มรวมตัวกัน หลายๆคนอาจจะเห็นว่ามติครม.เนี่ยไม่ค่อยได้มีผลเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เราเห็นในแง่ที่ทำงานวิชาการแล้วก็เกาะติดกับพื้นที่ คือชุมชนเริ่มเข้มแข็งขึ้น ชาวเลเริ่มมีปากมีเสียง เขาเริ่มมีปากมีเสียงไม่ใช่เฉพาะตัวเอง แต่ว่ากับกลุ่มอื่นๆด้วย แล้วก็รวมไปถึงปัญหาของกลุ่มอื่นๆ ที่เขาได้ร่วมแล้วก็เคลื่อนไหวเพื่อจะเรียกร้องสิทธิ์ ด้วย เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยเนี่ยก็เรารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เกิดขึ้นข้ามคืนค่ะ ต้องทำงานร่วมกัน แล้วก็มันก็ส่วนหนึ่งก็จากข้างล่างขึ้นบน อีกส่วนหนึ่งเนี่ยทำงานกับชุมชนแล้วมีความหวัง เห็นวิถีชีวิตแบบนี้เราคิดว่ามันเป็นความหวังทั้งกับตัวเขาเองแล้วกับสังคมใหญ่ด้วยค่ะ
การอยู่แบบพหุสังคมพหุวัฒนธรรม ทุกคนได้รับสิทธิ์และการปฏิบัติที่เท่าเทียมกัน บนพื้นฐานของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เคารพซึ่งกันและกัน ให้การยอมรับ เห็นคุณค่าการปะทะสังสรรค์ทางความคิด รับความหลากหลายซับซ้อน มุ่งลดทอน ไม่ผลักไสคนบางกลุ่ม ให้ประสบภาวะไร้ความสุข และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง มนุษย์ทุกคนมีความรู้ ความรัก มีพลัง ดั่งมีแสงในตนเอง และควรได้เรืองแสงประสานกัน เพื่อสังคมที่เป็นสุขและยั่งยืน